สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ นกจะพาเพื่อนๆมาปักชำแคคตัสดาวล้อมเดือนแบบง่ายๆง่ายๆมากๆเลยค่ะ สายพันธุ์นี้ขึ้นชื่อว่าแตกหน่อง่าย แตกหน่อเก่งนะคะ แล้วก็หน่อที่ยื่นออกมาที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยสามารถเด็ดมาปักชำได้ง่ายๆเลยค่ะ สำหรับแคคตัสดาวล้อมเดือนนะคะ ก็จัดอยู่ในแคคตัสสกุลอิชินอปซิสค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะตำมือง่ายนะคะ หนามคม เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังค่ะ เราจะใช้วิธีการหยิบแบบนี้ค่ะ กระดาษพับแล้วก็ลอง แล้วก็หยิบแบบนี้ได้เลยค่ะ ไม่ควรใช้มือเปล่าเลยนะคะ ไม่เช่นนั้นหนามตำมือแน่นอนค่ะ จากนั้นผึ่งแผลแห้งก่อนสัก 1-2 วัน วันนี้นกจะชำในกระถางขนาด 2 นิ้วค่ะ เป็นกระถางที่มีรูระบายน้ำนะคะ ลองก้นกระถางด้วยหินภูเขาไฟ หรือกาบมะพร้าวสับ หรือว่าจะเป็นถ่านดำทุบก็ได้ เพื่อไม่ให้ดินที่เราจะปลูกลงไปเนี่ยไหลลงไปทั้งหมดค่ะ แต่ว่าน้ำยังสามารถซึมผ่านได้สบายๆนะคะ อันนี้นกใช้หินภูเขาไฟ 2 เบอร์ค่ะ ใส่ดินปลูกแคคตัสลงไปแบบนี้ค่ะ ดินปลูกแคคตัสนะคะ เป็นดินที่โปร่งแล้วก็ระบายน้ำได้ดีค่ะ ช่วยให้แคคตัสของเราเนี่ยไม่อยู่กับความชื้นนานจนเกินไปนะคะ จากนั้นใส่ปุ๋ยละลายช้าเล็กน้อยค่ะ เพื่อเป็นสารอาหารให้เขาเวลาที่รากเขางอกออกมาค่ะ ใส่ 5-10 เม็ดนะคะ ใส่สตาร์เกิลจีกันเพลี้ยกันแมลงค่ะ อันนี้ถ้าใครไม่มีไม่ใส่ก็ได้นะคะ เขี่ยๆให้เข้ากันนิดหน่อย แล้วก็ลงปักชำได้เลยค่ะ นี่นะคะ ทำร่องนิดนึงค่ะ แล้วก็วางหน่อที่เราเด็ดออกมา ชำลงไปแบบนี้ได้เลยค่ะ จะเห็นได้ว่าการจับนะคะ ต้องระมัดระวังค่ะ นกใช้มือเปล่า แต่นกก็จะจับที่ตัวหนามเขาเองนะคะ เราจะไม่จับบีบลงไปค่ะ โรยหิน โรยหน้ากระถาง เพื่อเวลาที่เรารดน้ำ หน่อจะได้ไม่ล้มนะคะ ดินจะได้ไม่กระเด็นออกค่ะ ถามว่าหินโรยหน้ากระถางสำคัญไหม ส่วนตัวนกคิดว่าสำคัญมากเหมือนกันนะคะ จากนั้นเคาะกระถางเบาๆ ให้หินโรยหน้าเข้ากันค่ะ การรดน้ำก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคะ รดทีละน้อยๆ แต่ว่าบ่อยครั้งค่ะ วางไว้ในที่แดดรำไร 2-3 เดือน รากก็จะเดินดีค่ะ สายพันธุ์นี้รากมาง่ายมากๆนะคะ และอย่าลืมค่ะ ไม่ควรตั้งวางไว้ในที่แดดจัดๆค่ะ ช่วงแรกเนี่ยหน่อยังไม่มีราก ถ้าแดดแรงเกินไป จะทำให้หน่อเหี่ยวแล้วก็ยุบลงไปได้ค่ะ ดาวล้อมเดือนนะคะ จัดเป็นแคคตัสที่เลี้ยงง่าย แตกหน่อเก่ง เติบโตไวค่ะ แต่ข้อเสียของเขาค่ะ เขาอาจออกดอกช้าสักนิดนึงนะคะ แต่เมื่อออกดอกแรกแล้วค่ะ ดอกต่อไปก็จะมีเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะคะ ดาวล้อมเดือนให้ดอกสีขาวค่ะ ต้องรอให้ดาวล้อมเดือน แตกหน่อเป็นกอใหญ่ๆ อายุ 5-8 ปีขึ้นไปจากการปลูกครั้งแรกนะคะ เขาถึงจะออกดอกให้เราได้ชื่นชมค่ะ เมื่อหน่อที่เราชำไว้นะคะ โตแล้ว หน่อเนี่ยเบียดขอบกระถางนะคะ นกแนะนำว่าให้รีบเปลี่ยนขยับขนาดของกระถางค่ะ เพราะว่าดาวล้อมเดือนเนี่ยเป็นแคคตัสที่โตเร็วมากๆค่ะ เมื่อเราบังคับให้เขาอยู่ในกระถางที่ถูกบีบนะคะ จะโตช้า แต่ถ้าเมื่อเบียดขอบกระถางแล้ว ขยับขนาดกระถาง เขาจะโตเร็วขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ สำหรับนกนะคะ นกจัดดาวล้อมเดือนให้เป็นแคคตัสที่มีความอดทน ไม่ค่อยมีเรื่องจุกจิกให้เราต้องดูแลเท่าไหร่นะคะ แล้วก็จัดเป็นแคคตัสที่แตกหน่อ แตกกอเก่ง แล้วก็สวยมากๆ เวลาออกดอกนะคะ สามารถออกดอกได้พร้อมกันทีละหลายๆดอกนะคะ ต้นนี้นะคะ หลังจากการปักชำราวๆปีกว่าๆเท่านั้นเองค่ะ ก็ได้ขนาดกอเท่านี้ ขยับกระถางมา1 รอบแล้วนะคะ
เก้าอี้
รอบนี้คือเต็มแล้ว กระถาง3นิ้วนะคะ ต่อไปเนี่ยต้องใช้กระถาง6นิ้วแล้วค่ะ จัดเป็นแคคตัสต้นแรกๆที่นกเลี้ยงเลยนะคะ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์นะคะ ช่อง YouTube และเพจ Facebook Wichulada's Garden ค่ะ แล้วพบกับนกได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ 1 เดือนหลังจากการปักชำเรามาดูซิว่าดาวล้อมเดือนรากมาเยอะแค่ไหนค่ะ ในความเป็นจริงเพื่อนๆไม่ต้องดึงดูแบบของนกก็ได้นะคะ แต่อันนี้นกจะดึงให้เพื่อนดูว่า 1 เดือนรากเขามาเยอะแค่ไหนแล้วนะคะ นี่เห็นไหมคะ รากมาเยอะแล้วก็ลำต้นอวบแข็งแรงดีค่ะ สุขภาพดีนะคะ เพียงแค่1เดือนเดือนกว่าๆเท่านั้นค่ะ จัดเป็นแคคตัสที่ชำแล้วก็ขยายพันธุ์ง่ายสุดๆเลยอีกหนึ่งสายพันธุ์ค่ะ เดี๋ยวนกจะล้างให้ดูว่ารากของเขาเนี่ยยาวขนาดไหนนะคะ เห็นไหมคะว่ารากมาเยอะมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถนะคะ ลองไปทำตามในคลิปนี้ได้เลยค่ะ นกเชื่อว่าเพื่อนจะได้ต้นใหม่เพิ่มแน่นอนนะคะ